ผมยศวีโกวงศ์นะครับผู้จัดการทั่วไปบริษัท เอส ซี เอช Industry จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าเบรก NEXZTER ครับ ทาง NEXZTER เองเราก็มองว่าทางรายการ บี อาร์ ไอ ซี Superbike ก็เป็นรายการที่สนับสนุนนักแข่งไทย เปิดโอกาสให้นักแข่งไทยเนี่ยแสดงศักยภาพรวมถึงสามารถไล่ตามความฝันของตัวเองได้อย่างเต็มที่เป็นสนามเปิดที่ทำให้นักแข่งสามารถไต่เต้าได้ตั้งแต่รุ่น basic ไปจนถึงรุ่นที่ระดับมืออาชีพได้นะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมเยาวชนไทยให้ทำการแข่งรถในสนามแข่งที่ปลอดภัยมีกติกาที่เป็นมาตรฐานรวมถึงเป็นการส่งเสริมให้นักแข่งสามารถพัฒนาตัวเองไปสู่จุดหมายบนเส้นทางของตัวเองต่อไปในอนาคตครับสำหรับรายการ บี ไอ ซี Superbike ก็มีผู้ติดตามจำนวนมากอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นรายการที่มีผู้สนใจให้ความสนใจเยอะแล้วก็นักแข่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแฟนคลับแฟนมอเตอร์สปอร์ตที่คอยให้กำลังใจส่งกำลังใจเชียร์ในทุกๆสนามนะครับทาง NEXZTER เองเนี่ยเราก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ชมหลายๆท่านนะครับเนื่องจากว่าการแข่งขันของ บี ไอ ซี เนี่ยเป็นที่สนใจของหลายๆคนโดยถึงเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจแล้วก็มีความฝันที่จะมีโอกาสได้เข้ามาร่วมในการแข่งขันแล้วก็เติบโตในเส้นทางของนักแข่งมืออาชีพต่อไปครับครับในส่วนของ NEXZTER เองนะครับนอกจากเรามีการสนับสนุนกีฬามอเตอร์สปอร์ตสองล้อแล้วนะครับเราเองก็ยังสนับสนุนกีฬามอเตอร์สปอร์ตสี่ล้อด้วยเช่นกันนะครับเป็นการแข่ง circuit ทางเรียบรวมถึงการแข่งขัน drift ยกตัวอย่างเช่นรายการ คิว วัน Thailand เป็นต้นนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรายการของ e-sport ที่เราสนับสนุนเยาวชนให้เข้าไปแข่งขันเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจสูงมากทีเดียวครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าเบรก NEXZTER นะครับของเราเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเพื่อให้ตอบสนองต่อการใช้งานเด็กรุ่นการแข่งขันทั้งนี้เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลงานที่ดีให้กับทีมแข่งต่างๆรวมถึงนักแข่งเพื่อไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้ครับผมก็สำหรับสนามสุดท้ายสนามที่สี่สนามที่ห้าในโอกาสนี้เนี่ยทาง NEXZTER เองก็มีการออกบูธแสดงสินค้าด้วยเช่นกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจสินค้าของ NEXZTER ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมงานได้แล้วก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ประจำบูธได้เลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยในปีถัดไปทาง NEXZTER ก็ยังมีโอกาสร่วมกิจกรรมสนับสนุนรายการมอเตอร์สปอร์ตหลายๆกิจกรรมด้วยเช่นกันนอกจากนี้ก็จะมีรายการของ Track Day NEXZTER Track Day นะครับซึ่งให้ผู้ผู้สนใจทางบ้านนะครับนำรถเข้ามาขับในสนามช้างได้เป็นกิจกรรมที่เราจัดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับก็เชิญชวนท่านที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมดีๆของ NEXZTER ได้จากทาง Facebook NEXZTER นะครับหรือว่า ไลน์ at NEXZTER ครับผมสำหรับการแข่งขันรายการ บี ไอ ซี Superbike นะครับก็อยากเชิญชวนกับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตท่านที่สนใจในกีฬาความเร็วแล้วก็เป็นแฟนคลับของนักกีฬาหลายๆท่านหลายๆทีมนะครับก็ส่งกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจนักแข่งที่ท่านชื่นชอบนะครับติดตามผลงานของนักแข่งในทุกๆทีมได้และให้กำลังใจเพื่อส่งเสริมให้นักกีฬาไทยก้าวไปสู่จุดหมายก้าวไกลไปสู่ระดับอินเตอร์ต่อไปครับผม
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport